สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณอีกคือเก่าเนาะค่ะในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของลาวสามัคคี เป็นจังไดพ่อแม่พี่น้อง เข้าค่าเข้าแนวมือขึ้นลาวสามัคคีซีเซียนดังเนาะเข้าไปเต็มๆแบบไม่ต้องกลับเข้ากันของเลขมีที่มาเนาะ04 ตรงๆ มาดามคำนวณ 66 ชอเชษชัย 66 ซองสุวรรณเนาะปาดเข้าค่าเข้าเนี่ยพ่อแม่พี่น้องมีไผใดไผตามบ่เนาะถ้ายังไม่มีใครได้ใครตามมื้อนี้เฮามาติดตามชมไปพร้อมๆกัน7เซียนดังให้มาลาวสามัคคีมีทุกวัน 2 ทุ่มครึ่งเฮาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกันเลยค่ะ ว่าจะถูกใจ FC ไหมชอบก็กดไลค์กดแชร์พ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกันเลยค่ะ ท่านี้ก็จะเป็นของมาดามพ่อแม่พี่น้องเป็นจังใดเป็นจังใดมีผู้ใดใดผู้ใดตามบ่มีใครได้ใครตามไหมคะลาวสามัคคีเข้าเต็มเต็มอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง เข้าไปเต็มเต็มอีกแล้วมาดามคำนวณพูดแล้วเข้าหลายคนพ่อแม่พี่น้อง เข้ากันไปหลายคนวันที่11เข้าไป40เข้าตัวเน้นตัวจอเด้อค่ะเด้อวันที่12ไม่ผ่าน แต่ว่าวันที่13คือหมู่บ้านเข้าอีกแล้ว ไป66เป็นจังใดแฟนคลับเลขเบิ่นแฟนคลับเลขเบิ่นมีบ่ยกมือขึ้นถ้ามีเนาะแต่ว่าส่วนมากลืมเบิ่งมาดามบ่ได้เอาซ้ำเพิ่นว่าบ่หลายหางเด้พ่อแม่พี่น้อง เบิ้นนี่บ่ต้องกลับ ไปแล้วไปเลย ไปแล้วมีแต่ได้กับได้เด้นี่ล้วนๆเด้นี่กำไร <laughs> กำไรล้วนๆอ้าวมื้อนี้บ่สาธยายหลายบ่ยายห่างโดนๆมาเที่ยนึงว่าซั่นเพิ่นว่าเบิ้นมาดูอยู่เด้โอ้พี่น้อง77ก็มาวังหันนึงเด้มาดูอยู่มาอยู่ดูอยู่งวดนี้มาติดตามชม ว่าของมาดามจะไปจะผ่านอีกบ่แต่ว่ามาดามเน้นให้7มา6พ่อแม่พี่น้อง เน้นให้7มา6มื้อนี้เน้นแข็งๆลองเบิ่งเด้อค่ะ ลองเบิ่งลองเบิ่งลองเบิ่งเด้อมื้อนี้เม็ดเดียวหางเดียวเด้เม็ดเดียวเด้นี่บ่แม่นหางเดียวเม็ดเดียวแต่ว่าสี่หาง ตัววิ่งตัวรูด เพราะว่าได้เม็ดเดียวลองเบิ่งว่ามื้อนี้สิผ่านบ่สิเข้าสิปังบ่สิเป็นคือห้าน้อยบ่มาดามให้วันนี้รูดลาวสามัคคี 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้สายขยันไปฮานอย เพราะว่าฮานอยเข้า มีทุกวันเนาะค่ะเนาะมีทุกวันเข้ากันไปหลายคนมาก7เซียนดัง ไป4เซียนเมื่อวาน มื้อนี้สิไปจักเซียนมาเตรียมตัวก่อนสิไปเล่นน้ำสงกรานต์ หลังจากเล่นน้ำสงกรานต์เฮาก็มาลุ้นบาดนี้ สองทุ่มครึ่งคืนนี้ลาวสามัคคีมาดามให้รูด9เม็ดเดียวบนล่าง2ตัว4หาง บวกตัวเบิ้ลกับแค่หาเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่ได้กลับเด้อนี่ ติดไว้เด้อติดไว้เด้อ2ตัว4หาง96 97 98 95เบิ้ลจะเป็น99 3ตัว4หาง196 197 198 199 2ตัวเน้น2หาง เน้นไปที่96 97 3ตัวเน้น2หาง196 197แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของดารามาดามมื้อนี้เนาะอ่ะขึ้นแท่นอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องว่าจะไป ตลอดฮอดฟังบ่มื้อนี้ อย่าคาแตะเล่นน้ำเด้อมื้อนี้ต้องไปเด้อดารามาดามเด้ออ่ะต่อไปเป็นของ เลขมีที่มาเลขมีที่มาก็ได้ไป แขนๆแบบบ่ต้องกลับพ่อแม่พี่น้องแต่ไม่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะ เพราะว่าเน้นให้แค่2หางแล้วมันมี4หางกะน่าติดไว้เนาะน่าติดไว้พ่อแม่พี่น้องอ่ะ มื้อนี้มือใหม่ไปใหม่เข้าไปเต็มๆ04ลาวสามัคคีออก0 604ล่างออก66โอ้ลาวอัน VIP ออกหยังน้อมาดามลืมเบิ่ง VIP ออกอะไรน้อ มาดามลืมเบิ่งว่ามีของผู้ใดเข้าบ่ ลาว VIP มาดามเช็คให้แล้วพ่อแม่พี่น้องลาว VIP ออกกัน ออกอีกแล้ว82เนาะ182บน ล่างออก51ลาว VIP ว่ามีของผู้ใดเข้าบ่7เซียนดังเมื่อวานเนาะอ่ะมื้อนี้มาติดตามชมบาดนี่ว่าของ เห็นแล้วเบิ่งให้แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าไปได้ทั้งสองลาวเนาะไปลาว สามัคคีแล้วก็ลาว VIP เนาะค่ะ ของ เลขมีที่มาเข้าไปตรงๆแบบไม่ต้องกลับผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามองมื้อนี้เพิ่นให้มา8กับ0 2ตัว4หาง2ตัว4หางก็มี81 83 01 03เบิ้ลจะเป็น88 00 3ตัว4 3ตัว3หาง081 083 003 2ตัวเน้น2หางเน้นไปที่81 83 3ตัวเน้น2หาง081 083แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขมีที่มาของเพิ่นเข่าแบบบ่ต้องกลับลืมให้เบิ่งประวัติตัวละพ่อแม่พี่น้อง ของเลขมีที่มากะหนาอยู่เนาะอ่ะ เพิ่นกะเข้าดี2งวดติดก็ผ่านมาแล้วเนาะ2งวดติดๆก็ผ่านมาแล้วของเลขมีที่มา ผู้ใดเป็นแฟนคลับของไผกะจิ้มของผู้นั้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอากาศขอบคุญขอบคุณเลขมีที่มา และไปต่อเป็นของชอเชษชัย ของชอเชษชัยก็เข้าไปเต็มๆ66อีกพ่อแม่พี่น้องคันมาเบิ่นบ่พลาดดอกเจ็ดเซียนดังเพิ่นให้มาทุกคน เพิ่นให้มาทุกคนแล้ว6มาทั้งบนและล่างเด้อค่ะ6มาทั้งบนและล่างนะตัววิ่งตัวรูดนะคะ จับตามองมื้อนี้ผู้ใดสิไปมาไปบาท มาไปบาท ใครจะไปกับชอเชษชัยมื้อนี้ว่าสิเข้าสิปังบ่ สองทุ่มครึ่ง มาติดตามชมกันอีกเนาะชอเชษชัยให้มาวันนี้ รูดลาวสามัคคี สองทุ่มครึ่งคืนนี้6กับ9 2ตัว4หาง2ตัวก็จะมี60 61 90 91เบิ้ลจะเป็น66 99 3ตัว3หาง690 691 669 2ตัวเน้น2หางเน้นไปที่60 90 3ตัวเน้นหางเดียว690แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของชอเชษชัยอ่ะแคปหน้าจอแล้วไปต่อพ่อแม่พี่น้องยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณช่อเชษชัยเด้อเอาคือบ่ให้เบิ่งประวัติมาดามของเพิ่นขึ้นหนาแท้เดือนดีอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับช่อเชษชัยเป็นจังใดหลุดก็ไม่เกิน2หรือ3งวดเนาะของเพิ่นกะตัววิ่งตัวรูดก็มาให้เห็นตลอด ตัววิ่งตัวรูดก็มาให้เห็นอ่ะตามต่อพ่อแม่พี่น้องมักของผู้ใดตามของผู้นั้นเนาะกราบขอบบุญขอบคุณช่อเชษชัยที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะสำหรับสายขยันไปหาไปลาวสามัคคีหลังจากเล่นน้ำสงกรานต์อิ่มๆเราได้เงินกลับบ้านพ่อแม่พี่น้อง ของเซียนหนุ่มก็เข้าไปเต็มๆเน้น6มา6เด้อพ่อแม่พี่น้องของเซียนหนุ่มเน้น6เด้อค่ะ เน้น6เข้าไปที่6 6 6มาทั้งบนและล่างนะคะ ตัวรูดนะ6มาทั้งบนและล่างนะคะ เป็นหลักร้อยบนเนาะอ่ะเซียนหนุ่มให้มาวันนี้เอาวังหันเอาค่ะแม่นให้ตัวนี้เพิ่นกะสิเข้าคือเก่าเนาะก็บ่ได้เข้า66มื้อนี้มือใหม่มื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ถ้าใครเป็นแฟนคลับของเซียนหนุ่มมื้อนี้มาจับตามอง จับตามองของเซียนหนุ่มก็เดินดีอยู่เด้ของเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง วันที่9กับ8 118เด้อค่ะเด้อ11ก็ตัวรูดยังมาเอาห่างๆแต่ก็ยังมาให้เห็นหลุดไม่เกิน2งวดเซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคี สองทุ่มครึ่งคืนนี้ 0 กับ 2 2 ตัว 4 หาง 2 ตัวก็จะมี 04 05 24 25 เบิ้ลก็จะเป็น 00 22 3 ตัว 3 หาง 024 025 002 2 ตัวเน้น 2 หาง เน้นไปที่ 04 25 3 ตัวเน้นหางเดียว 025 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่ม แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของซองสุวรรณเนาะค่ะเนาะ ของซองสุวรรณเข้าแต่ตัวรูดเนาะพ่อแม่พี่น้อง เข้าตัวรูด แต่ว่า โอ้ ลาวสามัคคีเข้าไปตั้งสี่เซียนเนาะ จุๆ ไปเลย ซองสุวรรณเข้าไปที่ 0 นะคะ 0 ยังมาให้เห็น มื้อนี้มื้อใหม่ คันผู้ใดกลับหัวก็โป๊ะเลยแหล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ว่าผู้ใดสิไปกลับอยู่หั่นเนาะ มาดามติ 9 คือ 9 6 คือ 6 เนาะติ อ่ะ มื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่ ผู้ใดเป็นแฟนคลับซองสุวรรณแคปหน้าจอ ซองสุวรรณให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคี 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ 2 กับ 4 2 ตัว 4 หาง 20 21 40 41 เบิ้ลก็จะเป็น 22 44 3 ตัว 3 หาง 240 241 224 2 ตัวเน้น 2 หาง เน้นไปที่ 20 40 3 ตัวเน้นหางเดียว 240 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของซองสุวรรณเนาะค่ะเนาะ ซองสุวรรณนี่ มาคือกันกับเซียนหนุ่มเด้ ยังมาเน้น 4004 อีก โอ้ มันช่อของไผคือช่อเชษชัยบ่ ของช่องของเซียนหนุ่มเหรอพ่อแม่พี่น้อง 40 04 เนาะ ของเซียนหนุ่ม 04 เน้นคือกันเด้ จับตามองมื้อนี้ว่าของไผสิไปสิอยู่เนาะ เพิ่นยังให้มา 4004 อีกอยู่ ของแลกรับนางฟ้าบ่ผ่านเนาะ แลกรับนางฟ้าเป็นจั่งใด เข้าแล้วหลุดบ่เจ้า ตัววิ่งตัวรูดเดินดี มี FC คอมเมนต์มาอยู่ ว่าของเลขลับนางฟ้าตัววิ่งตัวรูดเดินดีสุดๆ เลย คันผู้ใดวิ่งใดรูดผู้นั้นละหมานเนาะ เนาะ แม่นบ่พ่อแม่พี่น้อง อ่ะ แตกสามตัวก็เคยผ่านมาแล้วค่ะ แตกสามตัวก็เคยผ่านมาแล้ว มื้อนี้มื้อใหม่ ไปใหม่ แลกรับนางฟ้าให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคี 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ 5 กับ 7 2 ตัว 4 หาง 56 57 76 78 เบิ้ลจะเป็น 55 77 3 ตัว 3 หาง 576 578 557 2 ตัวเน้น 2 หาง เน้นไปที่ 76 78 3ตัวเน้น 2 หาง เน้นไปที่ 576 578 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้าแล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุญขอบคุณเลขลับนางฟ้าเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงต่อไปเป็นของล็อกกิ๊กพารวย เลขล็อกกิ๊กคือบ่ไปเนาะไปแล้วคือหยุดเนาะอย่าหยุดแบบกระจุยแบบนี้แม่เนาะเพิ่นก็ตกใจตัวเนาะหยุดแบบบ่ไปจักตัววันนี้แม้ตัวหลุดก็บ่ไปพะนะมึงแน่พ่อแม่พี่น้องของเพิ่นเดินดีเด้อของเพิ่นก็เดินดี แต่ว่าเมื่อวานนี่เกิดหยังขึ้นค่าเล่นสงกรานต์บ่หยุดชะงักเลย แม้แต่กระทั่งตัววิ่งตัวรูดก็บ่ไปมื้อนี้ไปไหมพ่อแม่พี่น้อง ถอยบ่ได้ต้องไปต่อมื้อนี้แฟนคลับผู้ใดเป็นแฟนคลับของล็อกจิกพารวย แคปหน้าจอค่ะอ่ะมาต่อกันบาดนี้พ่อแม่พี่น้องย่านมีเสียงแทรกซ้อนอันมีเสียงแทรกซ้อนก็ขอโทษขออภัยเนาะของแรกกิ๊กพารวยให้มาวันนี้ ตัววิ่งตัวรูดเหมือนเดิม เพิ่มเติมจะเป็นความปังบ่พ่อแม่พี่น้อง1กับ3 2ตัว4หาง 1 4 1 5 3 4 3 5 เบิ้ลก็จะเป็น 1 1 3 3 3ตัว3หาง 1 3 4 1 3 5 3 เอ้ย1 1 3 2ตัวเน้น2หาง เน้นไปที่ 3 4 3 5 3ตัวเน้น2หาง เน้นไปที่ 1 3 4 1 3 5 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของล็อกกิ๊กพารวย แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณล็อกกิ๊กพารวยเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณเจ็ดเซียนดัง ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็ที่ขาดบ่ได้ก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมบ่ว่าสิเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ